สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดน เป็นช่องกินเที่ยวสบายสบายสไตล์เมียฝรั่งกับมาดามหน่อย มื้อนี้มาดามพามาเบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้องช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ย มีปัญหาบ่ทางสวีเดนตอนใต้ค่ะพี่น้อง อันนี้คือใจกลางเมืองค่ะ หม่องนี้คือใจกลางเมืองของเมืองเล็กๆทางตอนใต้ประเทศสวีเดนค่ะพี่น้อง เวลานี้เวลาบ่ายสาม บ่ายสาม ที่สวนสาธารณะที่มีคนเยอะๆค่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้ณบัดนี้ณวันนี้บ่มีแม้แต่คนเดียวค่ะพี่น้อง มีมาดามผู้เดียวเว้าแวะๆอยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้คือใจกลางเมืองสวนสาธารณะใจกลางเมืองค่ะ เอามาให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เป็นช่วงบ่ายช่วงแลงค่ะพี่น้อง เป็นช่วงบ่าย ไม่มีคนเลย บ่มีคนย่างถนนเงียบเหงา เงียบกริบเลยค่ะพี่น้อง ยิ่งก็เป็นบ้านร้างรถลาบ่มี ไม่มีรถราไม่มีรถวิ่ง ค่ะ สวีเดนตอนใต้พี่น้องค่ะ เงียบคักผู้คนอยู่แต่ในบ้าน ไม่มีใครออกมา มาดามหน่อยออกมาย่างเอาบรรยากาศมาฝากพี่น้อง เอาดอกไม้มาให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งดอกไม้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ดอกหยังนี่ ดอกไม้ทางสวีเดนค่ะพี่น้อง สีขาว สีขาวค่ะพี่น้อง กำลังออก ค่ะพี่น้อง ดอกหยังนี่ ดอกหยังนอ บ่รู้คือกันกับพี่น้อง หลายหลายเพิ่นเอามาปลูกประดับ กำลังเกิด กำลังเกิดค่ะพี่น้อง เป็นวงเวียน เป็นวงกลม เป็นสถานที่พักผ่อนใจกลางเมืองค่ะ พักผ่อนใจกลางเมืองแต่ว่าบ่มีคนค่ะ ช่วงนี้เป็นเหตุการณ์โควิด สิบเก้า ก็เลยบ่มีคนค่ะพี่น้องค่ะ ตึกราบ้านช่องเพิ่น เบิ่งค่ะพี่น้อง กลายเป็นเมืองร้างเลยก็ว่าได้ เพราะว่าบ่มีไผออกบ้าน บ่มีไผเดิน บ่มีไผย่างออกมาถนนเลยค่ะ อันนี้คือถนนใจกลางเมืองค่ะพี่น้อง ถนนนี้คือถนนอ้อมใจกลางเมือง อ้อมสวนสาธารณะ ซึ่งจะมีคนออกมาปกติแล้วจะมีคนมีเด็กน้อยออกมาเล่น เล่นสวน สวนเด็กน้อย สวนของเล่นเด็กน้อยค่ะ มีรถวิ่งสองสามคันตอนนี้ ปกติก็เป็นเมืองที่เงียบอยู่แล้วค่ะพี่น้อง แต่ช่วงนี้โรคระบาด เงียบกว่าเก่าอีกค่ะพี่น้องค่ะ เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ ที่นี่สวีเดนตอนใต้ค่ะ เวลาบ่ายใกล้ค่ำ อากาศมืดครึ้ม เย็นติดลบสองติดลบสาม ถนนใจกลางเมืองบ้านช่องค่ะ อันที่เปิดไฟอยู่ด้านหลังอะค่ะ เป็นตึกสูงๆนั่นค่ะพี่น้อง ที่เห็นเห็นแสงสว่างนั่นนะ พี่น้อยอยู่ห้องสูงสุดค่ะ อยู่ห้องสุดท้ายห้องบนสุดที่ทำงานค่ะ อยู่ห้องบน เดี๋ยวขยายให้เบิ่งค่ะพี่น้องนะคะ อันค่ะ อยู่ห้องบนสุดนะคะพี่น้อง ห้องบนสุดตรงดาดฟ้า ไอ้ตรงระเบียงออกมาค่ะ อ่ะ ตรงนั้นค่ะ ให้ที่ที่ทำงาน วันนี้ตอนเย็นตอนบ่าย ออกมาเอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง อากาศเย็นติดลบ ถนนใจกลางเมืองบ่มีผู้คน บ่มีคนเดิน คนไปคนมาค่ะ ต่างคนต่างมีแต่มาดามหน่อยบ่แวะๆค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้สั่งปิดหรอก แถวนี้เพิ่นก็บ่ทันได้สั่งปิดหรอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าผู้คนย้าน เพิ่นก็เลยบ่ค่อยออกมาค่ะ ที่นี่สวีเดนตอนใต้ค่ะ ถนนใจกลางเมือง เอาบรรยากาศใจกลางเมือง เมืองเล็กๆทางตอนใต้ของประเทศสวีเดน มาให้พี่น้องเบิ่ง หม่องมาดามหน่อยยืนอยู่นี่ก็คือเป็นหม่องสวนสาธารณะ ที่ผู้คนเขามานั่งพักผ่อน เด็กน้อยมาเล่นสวนสนุกสวนสาธารณะ แต่ว่าบ่มีคนค่ะพี่น้อง แต่ว่าอากาศเย็นๆค่ะ อากาศติดลบ อากาศติดลบ บรรยากาศค่ะ มีอยู่คน มีอยู่สองคนย่าง ปกติจะเสียงดังเจี๊ยวจ้าวค่ะพี่น้อง อันนี้คือถนนใจกลางเมืองเลยค่ะ ถนนใจกลางเมือง แต่ว่าถนนแถวนี้บ่มีไฟแดง สามารถจอดรถได้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาตามที่เขาขีดเส้นไว้ให้จอดค่ะ เอาส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องที่นี่ สวีเดนตอนใต้ค่ะ เมืองเล็กๆทางตอนใต้ของประเทศสวีเดน เขาเจ้าหนีโควิด สิบเก้า เขาเจ้าเลยบ่มีไผออกบ้าน มีสองคนสามคนย่าง อันนี้ถนนใจกลางเมือง บ่มีรถจักคันพี่น้อง นานๆจะมีคันหนึ่ง โอเคนะคะ เอามาฝากพี่น้องเบิ่งว่าบรรยากาศเมืองนอกเป็นแนวใด ต่างประเทศเป็นแนวใด สวีเดนเป็นแนวใด โดยเฉพาะสวีเดนตอนใต้ มันก็เงียบอยู่แล้ว คนบ่มีอยู่แล้ว ยิ่งบ่มีคนอีก กลายเป็นเมืองร้างเลยค่ะพี่น้อง โอเคนะคะ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่ง ถนนใจกลางเมือง โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ